ว้าวเรามาตามข่าวสารของปีแอร์อเมริกโอบาเมยังกันหน่อยนะครับตอนนี้มีรายงานว่า2ทีมจากซาอุดิอาระเบียครับเปิดศึกแย่งตัวโอบาเมยังในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แล้วครับน่าสนใจกันทีเดียวมาฟังกันหน่อยครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโนเลยครับบอกว่าสโมสรอันอาลีรวมไปถึงอันชาบับครับ2ทีมจากซาอุดิอาระเบียเนี่ยเปิดศึกแย่งตัวโอบาเมยังหัวจอมเก่าของเชลซีในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ บอกเลยว่าโอบาเมยังเองเป็นหนึ่งในผู้เล่นหลายคนของเชลซีที่หมดอนาคตกับเชลซีแน่ๆและทีมปล่อยตัวแน่ๆในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับคือต้องบอกว่าโอบาเม่แทบไม่มีบทบาทอะไรเลยกับเชลซีในฤดูกาลนี้ครับเขาย้ายมาจากบาร์ซ่านะครับมาอยู่กับเชลซีแต่ผลงานน่าผิดหวังเลยทีเดียวยิงได้แค่ประตูเดียวจาก15นัดในลีกรายงานล่าสุดจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโนบอกเลยว่าตอนนี้สโมสรอันอาลีรวมไปถึงอันชาบับนะครับ2ทีมจากซาอุดิอาระเบียต่างให้ความสนใจและเริ่มทาบทามโอบาเมยังแล้วเพื่อที่อยากจะไปร่วมงานในฤดูกาลหน้านะครับ ก่อนหน้านี้ครับโอบาเมยังเนี่ยที่ปัจจุบันอายุ 33 ปีนะครับได้รับความสนใจจาก LA Galaxy ทีมดังในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ครับแต่ว่าเจ้าตัวได้ตอบปฏิเสธไปแล้วด้วยโอ้โหต้องมาตามครับว่าจะไปลงเอยกับทีมไหนสำหรับอนาคตของโอบาเม่ครับแต่สุดท้ายครับไปไม่รอดกับสิงห์บลูเชลซีครับไม่อยู่ในแผนการจำทีมของแกรมพอตเตอร์ของแรมพาร์ดเลยนะครับต้องมาตามครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวเลยครับผม